เราอยากให้สัตว์อุดมสมบูรณ์แบบนี้เนี่ยสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญมากๆแต่ว่าทุกวันนี้ทั้งสัตว์ทั้งคนเนี่ยเจอปัญหาฝุ่น
ครับ
PM 2.5 เนี่ย
อืม
ไม่ใช่แค่บ้านเรา
ครับ
ล่าสุดต่างประเทศก็เจอปัญหานี้หนักจนถึงขนาดที่มีผลวิจัยจากมหาวิทยาลัยชิคาโกว่ามลพิษในอากาศมันส่งผลแล้วนะให้คนที่สูดดมเข้าไปเนี่ยอายุไขมนุษย์สั้นลงกว่า2ปีนะคะ
อืม
นี่เป็นรายงานดัชนีคุณภาพอากาศประจำปีนะคะที่จัดทำโดยสถาบันนโยบายพลังงานมหาวิทยาลัยชิคาโกของสหรัฐค่ะประชากรโลกเกือบทั้งหมดก็คือ99%ซึ่งก็คงรวมพวกเราด้วยแล้วล่ะ
ครับ
หายใจเอาอากาศที่มีฝุ่น PM 2.5 มากกว่าที่องค์การอนามัยโลกแนะนำแล้วนะคะก็คือ
โอ้โฮ
พอหายใจเข้าไปเยอะๆเนี่ย
ฮะ
มันไปตกค้างอยู่ที่ทางเดินหายใจไปตกค้างอยู่ในกระแสเลือดส่งผลกับสมองกับปอดโดยตรง กระทบเหมือนกับการสูบบุหรี่ต่อเนื่องเหมือนกับการดื่มแอลกอฮอล์การบริโภคน้ำไม่สะอาด3เท่า
โอ้ ครับ
หนักกว่าการติดเชื้อ HIV 7 เท่าอ่ะคุณออฟ
โอ้โฮอ้าวแต่ก็ยังพอจะมีข่าวดีเล็กๆอยู่บ้างนะครับอย่างประเทศจีนเนี่ยเขาลดการปล่อยมลพิษทางอากาศได้มากกว่า42%ในช่วง10
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีที่ผ่านมาแต่ก็ยังเป็นอันดับหนึ่งในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของโลกเราอยู่ดีนะครับรองลงมาก็คือสหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปส่วนไทยเราอยู่ในอันดับที่19ของโลกนะครับจริงๆเนี่ยมีผลวิจัยออกมาด้วยนะฮะว่าภูมิภาคบนโลกใบนี้เนี่ยที่กระทบ PM 2.5 มากที่สุดเนี่ย
ค่ะ
คือทวีปเอเชียและทวีปแอฟริกา
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้เขาบอกประชากรโลก99%ยังไงคงมีเราสองคนแน่นอนละฮะ
เอเชียคุณผู้ชมเนาะ หลายคนห่วงไปถึงลูกหลานน่ะนี่เราคุยกันนะวันนี้คือปี
ใช่ไหม
2566แล้วอนาคตเนี่ยถ้าไม่เร่งแก้ปัญหานะคะลูกหลานเราจะอยู่กันยังไง
ครับ อย่างน้อยๆเนี่ยในประเทศของเราก็ควรจะเป็นวาระแห่งชาตินะ
ใช่ค่ะอันนี้ฝากด้วยนะคะ
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.